สวัสดีครับผมฟุก FuLuKu นะครับคลิปนี้อยู่การรีวิว Real Grade Evangelion Mark ศูนย์หก โดยตัวนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเป็นโมเดลจาก bandai ลิขสิทธิ์แท้เลยนะครับที่เห็นอยู่ทั้งหมดนะตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะได้จากการประกอบตามคู่มือเลยนะครับก็จะมีตัวหุ่นนะครับมีหอก คาซิอุสนะครับมี Entry Plug นะครับอันเล็กนิดเดียวนะครับแล้วก็มีมือทั้งหมดตรงเนี้ย หกคู่นะครับเป็นมือพิเศษที่เอาไว้จับหอกเนี่ยคู่หนึ่งครับแล้วก็ จริงๆแล้วเนี่ยในในกล่องเนี่ยจะมีเหลือมืออีกสองคู่ครับก็คือเป็นจับมีดคัตเตอร์นะครับแล้วก็ปืนไรเฟิลประจำตัวของอีวานะครับซึ่งตัวเนี้ยไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยไม่ได้ประกอบมันด้วยนะครับผม โดยจุดแตกต่างระหว่าง อีวา Mark ศูนย์หก กับ อีวา เกเลียนตัวอื่นเนี่ยคือ ไม่มีปืนไรเฟิลมาให้ไม่มีมีด พกมาให้ไม่มีสายเคเบิลมาให้นะครับสามสิ่ง นะครับที่แตกต่างเห็นได้ชัดเลยนะครับนอกนั้นก็จะเหมือนกันเกือบทั้งหมดเลยแต่ก็จะมีจุดบางจุดที่แบบแตกต่างกันเล็กน้อยครับแต่ที่เห็นชัดเลยก็จะมีสามข้อที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับผม สำหรับจุดขยับของตัว body ครับก็เริ่มจากส่วนหัวก่อนเลยนะครับก็สามารถหมุนได้รอบนะครับแต่ว่าส่วนหัวเนี่ยจะเป็นจุดที่ค่อนข้างหลวมแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่นะครับ หมุนได้เกือบรอบเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ขยับขึ้นลงนะครับ ได้สองจังหวะนะครับ มันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับตรงจอยที่เสียบระหว่างคอกับหัวเนี่ยมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับแต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดจนขนาดว่าเออขยับแล้วมันจะหลุดนะครับผม ตรงหัวไหล่นะครับก็สามารถขยับได้นะครับ หน้าหลังนะครับ ตรงนี้นะครับสีเหลืองอันนี้เปิดไม่ได้ครับ ตัวเอ่ออีวาตัวอื่นเนี่ยจะสามารถเปิดตรงนี้ได้แต่ว่าศูนย์หกเนี่ยทำไม่ได้นะครับ แล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับก็ขยับขึ้นได้ นะครับแล้วก็ลง นะครับแขนนะครับสามารถยกไปข้างๆได้นะครับเก้าสิบองศา นะครับ มาข้างหลังนะครับ ได้เยอะอยู่พอสมควรเลยนะครับแล้วก็ มาข้างหน้านะครับ แขนนะครับสามารถงอพับได้แบบนี้นะครับ ส่วนของมือนะครับเป็นจุดที่ผมชอบนะครับใน สเกล อาร์ จี ของ Evangelion เนี่ยจุดมือเป็นจุดที่ค่อนข้างแข็งแรงเลยนะครับแน่นมากผมคิดว่าความแน่นของมันณตรงเนี้ย คือถืออาวุธอะไรก็เอาอยู่คือแบบมันแข็งแรงมากจริงๆนะครับมือเนี่ย จุดขยับของตัวนะครับก็ สามชั้นสามจังหวะนะครับ แล้วก็เอ็นมาข้างๆได้นะครับ ขานะครับเป็นจุดที่ผมคิดว่าการดีไซน์ในการประกอบอาจจะยังไม่ work สักเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แกนกลางของขาตรงนี้นะครับข้างในตรงเนี้ย มันใส่ค่อนข้างยากแล้วก็เป็นจุดที่มีปัญหา ทุกตัวเลยที่ผมประกอบมาตั้งแต่ศูนย์หนึ่งยันเนี่ยมาศูนย์หกเนี่ยคือมีปัญหาเหมือนกันเลยคือ เวลาขยับขาเนี่ย ถ้าสมมติเราจะขยับข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยอีกขาหนึ่งเนี่ยมันจะไปด้วยกันนะครับมีโอกาสสูงมากนะครับเพราะว่า มันเป็นแกนกลางอันเดียวกันแล้วคือการใส่คือแบบ ใส่เข้าไปปุ๊บนะครับแล้วก็หมุนแกนมันขึ้นแค่นั้นเองนะครับในแกนกลางของขาเนี่ยทำให้เวลาขยับขาเนี่ยอีกข้างหนึ่งก็จะไปด้วยนะครับอันนี้ต้อง ระวังกันนิดนึงนะครับขานะครับก็ยกได้ มาประมาณนี้นะครับ ไปด้านหลังนะครับได้เท่านี้ นะครับ สามารถงอเข่าได้นะครับ เวลางอเข่าตรงนี้ก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ ตรงหัวเข่าตรงนี้นะครับสามารถ พับได้ นิดหน่อยนะครับแล้วก็เท้านะครับสามารถ งอไปอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ขึ้นมานะครับบิดซ้ายขวาได้ ตรงปลายเท้านะครับสามารถ กระดกแบบนี้ได้นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีรูให้เสียบ ถ้าเป็นตัวอื่นก็คือเป็นเสียบสายเคเบิลนะครับแต่ว่า ของ Mark ศูนย์หก เนี่ยคือให้เสียบกับ วงแหวนเทวดานี้นะครับไม่รู้ว่าเรียกวงแหวนเทวดาหรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับแต่ คิดว่าใช่แหละนะครับก็คือ ง่ายๆเลยคือเสียบเข้าไปเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับบ่วงเทวดาเนี่ยผมแนะนำให้ระวังกันนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็น เหมือนหน้าปกใสรายงานอะไรของที่คนไทยใช้กันประจำผมคิดว่ามันเป็น วัสดุเดียวกันนะครับเพราะว่ามัน เนี่ย เห็นไหม มันแค่ขยับนิดเดียวมันคือมันก็สั่นแล้วนะครับดังนั้นเวลาประกอบเนี่ยมันจะให้เรางอตามข้อต่างๆตรงนี้กับตรงนี้นะครับผมแนะนำว่า อย่างอแรงเกินไปเอาแค่พอดีก็พอไม่งั้นมันอาจจะหักได้นะครับผมสำหรับห่วงเทวดาอันนี้ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะครับแล้วก็ห่วงด้านหลังอันนี้ครับมันจะมีรูให้เสียบกับตัว Action Base นะครับซึ่งในกล่องไม่ได้มีมาให้นะครับตัว Action Base เราต้องหามาเองนะครับซึ่งผมก็ยังพอมีอยู่นะครับก็จะใช้เป็นเดือยแบบนี้นะครับหัวเหลี่ยมแบบนี้นะครับเสียบเข้าไป พอเสียบกับ Action Base ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะครับ สำหรับดีไซน์โดยรวมของตัว body ของ Mark ศูนย์หก เนี่ยผมค่อนข้างชอบนะครับเพราะว่า ด้วย mood tone ด้วยสีด้วยดีไซน์โดยรวมเนี่ยผมถือว่าโอเคเลยนะครับ โดยเฉพาะส่วนหัวเนี่ยผมคิดว่าเออมันเท่ดีนะเป็นแบบเป็นตาสีแดงมีเขาเหมือน อีวา ศูนย์หนึ่ง เอ่อสีน้ำเงินสีดำสีเหลืองตัดกันผมว่ามันโอเคเลยสำหรับดีไซน์นะครับ โดยรวมแล้วจุดขยับกับการดีไซน์ของ อีวา Mark ศูนย์หก ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหอกคาซิอุสนะครับ ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยนะครับ ดีไซน์โดยรวมถึงผมถือว่าโอเคเลยนะครับ เขาทำรายละเอียดมาค่อนข้างดีเลย แต่คืออันนี้ผมไม่ได้ตัดเส้นครับ โดยรวมเนี่ยก็คือถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่ต้องตัดเส้นเพิ่มก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ผมชอบตรงเกลียวๆตรงนี้นะ ผมว่าเขาเออใส่ใจรายละเอียดรายละเอียดดีอะนะครับ แล้วก็มืออันนี้นะครับ ผมใส่มาแล้วเรียบร้อยครับ ก็คือเป็นมือสำหรับจับหอกที่ให้มาคู่เดียวนะครับ ก็มือเนี่ยสามารถลูดขึ้นลูดลงได้เลยนะครับ ผมไม่ได้ฟิกไว้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็จะ อ่าคือ อันนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นซ้ายกับขวานะครับผม การใส่หอกคาซิอุสนะครับ ก็คือให้บีบบริเวณตรงนี้นะครับของข้อมือแล้วก็เอามือใส่เข้าไปเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกับสำหรับการถือหอก คาซิอุสนะครับ ตัวหอกก็สวยครับ ตัวหุ่นก็เท่ครับ ดีไซน์โดยรวมมาคู่กันถือว่าโอเคเลยนะครับ ถือว่าเป็นแบบเออ เอ่อเทวทูตตัวสุดท้ายแล้วกัน ถ้าผมจำไม่ผิดตามในเรื่องนะ คือเอ่ออีวามาร์คศูนย์หกเนี่ยก็คือเป็น เอ่อคนขับคือคารุนะครับ ซึ่งเป็นเทวทูตตัวสุดท้ายก็ถือว่าโอเคเลยสำหรับแบบดีไซน์ของ Last Boss อะไรประมาณนี้ตามใน ทีวีซีรีส์นะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ สรุปภาพรวมของ Evangelion Mark ศูนย์หก ตัวนี้นะครับ ดีไซน์สวยนะครับ ราคาไม่แพงมากครับ อยู่ที่ หนึ่งพัน กลางๆนะครับผม ประกอบง่ายนะครับ ตัวนี้ผมใช้เวลาประกอบประมาณ ห้า ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ จุดหลวมไม่ค่อยมีนะครับ แข็งแรงแทบทุกจุดเลยนะครับ จะมีก็แค่ตรงหัวกับตรงคอที่ต้องระวังนิดหนึ่งนะครับผม ดีไซน์โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะครับ อุปกรณ์อาจจะให้มาน้อยนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีแค่หอก ก็ตามในเรื่องที่มันมีอยู่แล้วนะครับ ก็มีแค่หอกคาซูดอันนี้นะครับ แต่โดยรวมนะครับตัวนี้ Evangelion Mark ศูนย์หก Real Grade ตัวนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับใครที่เป็นแฟนๆ Evangelion เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการรีวิว Real Grade Evangelion Mark ศูนย์หก ตัวนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจซื้อโมเดลตัวนี้นะครับดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับหรือถ้าใครอยากดูคลิปการรีวิว Evangelion ตัวอื่นนะก็สามารถดูได้ในช่องของผมครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ